อ่ะทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามกิ่งแก้วนะครับ ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับฝั่งหันหลังมาเป็นผู้กองนาฏกับเจ้าปอนนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเทพโยกับ พิโรธสายบุญ กองนาฏนำอยู่ห้าต่อสี่เจ้าเทพปาดมาโดนเกี่ยวออกตกกองน้ำไปละ อ่าเสียงชัดไหมครับแจ้งด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้เอาสายมา ใส่สายเข้าไปกลัวมันช็อตนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอาเจ้าปอนยกเข้าไปผู้กองเขียวไปเรียบร้อย ห้าต่อสี่นะครับ เทพโยปักเขาให้เรียบร้อย เราอยู่กันที่สนามกิ่งแก้วนะครับ ใต้สะพานกิ่งแก้วนะครับ สี่ต่อห้าเทพโยเสิร์ฟมาผู้กองเปิดเจ้าปอนยกเข้าไปเอาผู้กองวงไว้ เรียบร้อย ทักทายทั้งสามสิบห้าท่านนะครับที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันมานะครับวันนี้แอดมินสัญจรมาที่สนาม ใต้สะพานกิ่งแก้วนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอาเทพโยว่าไงเทพโยเขียวมาข้างหลังเอาผู้กองเปิดเจ้าปอนยกเข้าไปเอาผู้กองมองไปเรียบร้อย ทักทายครับคุณกัปตันนะครับจากทางสิงคโปร์นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้ามาเทพโยปักเข้าให้ใส่เน็ตโอ้โห เจ็ดต่อสี่เอาเสือไปเทพโยเปิดหัวเอายกขึ้นมาเทพโยเขียวมาเรียบร้อย เอาเปิด เอายก เอามง เจ็ดต่อสี่นะครับ เอาว่าไงเทพโยปากเขาให้โดนเกี่ยวหลังเท้าโอ้โหติดหลังคาไม่ได้นะครับ
ตัดปูนออกแล้วป่ะ
อุดม อุ คู่โดมอุเตะยังครับ
ผู้โดมเตะไปแล้ว
เตะเตะใครนะ
เตะกันหน้าตากระทาใช่ไหมล่ะ
อุโดมเตะไปแล้วนะครับแพ้ไปแล้วนะครับ อุกิ่งแก้วกับโดมกิ่งแก้วเตะไปแล้วแพ้ไปแล้วนะครับ ปากเขาให้เรียบร้อย ทักทายคุณอนันต์ซาซ่านะครับ เสียงชัดขอบคุณมากครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับ คุณนำมหาการนะครับคู่ดม คู่ดมอุเตะยังครับเตะไปแล้วแพ้ไปแล้วนะครับเทพโยเซอร์มากองเปิดเจ้าปอนยกเข้าไปผู้กองมงเข้าไปเรียบร้อย เอาเธอไปเทพโยเปิดหนึ่ง ยกเข้ามา ปากเขาให้โดนเกี่ยวหลังเท้าออก ตกแต่ขี้เลนนะครับตอนนี้ เอาเปิดหนึ่งเอายกเข้าไป ปากเขาให้เรียบร้อย ป๋ายาเตะไปแล้วแพ้ไปแล้วนะครับ แพ้แก่ป๋าหมานนะครับแต้มเดียวนะครับแพ้แต้มเดียวนะครับ ป๋าหมานกับเจ้าปอนสวนเบนนะครับ เจอกับ ทางโอ้ยป๋ายากับเจ้าปอนสวนเบนนะครับเจอกับป๋าหมานนะครับ ป๋าหมานเอาชนะป๋ายาไปแล้วนะครับจบไปก่อนหน้านั้นสักครู่นี้ครับ เอาเจอไปเทพโยเปิดหัวเทพโยยกเข้ามาเทพโยปาดเอาโดนเกี่ยวเอาแล้วผู้กองผู้กองว่าไงเอาผู้กองมงไปวิโรจน์เปิดหัวเอายกเข้ามาโอ้เรียบร้อย โอ้โห
ไอ้ปอนมายังกะลำแน่นดีเว้ยเอาปอน ยอดเลย
แปดต่อห้านะครับเอาเสือไปวิโรจน์เปิดหัวเอายกขึ้นมาเทพโยปักเขาให้เรียบร้อย ทักทายทั้งสี่สิบสี่ท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามกิ่งแก้วนะครับ ในเพจตะกร้อ ไฮไลท์มันๆนะครับ เอาเสือมาเอากองเปิด เจ้าปอนยกเข้าไปผู้กองมงไปเรียบร้อย เอาเสือไปเปิดหัว เอายกขึ้นมาเทพโยเตะเรียบร้อยดี เปิดหนึ่ง ยกเข้าไปเอายกล้นเปล่า แปดต่อห้าเสิร์ฟไปวิโรจน์เปิดเขาเอายกขึ้นมาเทพโยปาดเขียวมาเรียบร้อย แต้มยังตามนะครับเทพโยกับพิโรจน์แปดริ้วนะครับ ห้าต่อแปดเอาเสิร์ฟมา ออกนะครับ
ก่อนเสียจะเสียก่อน
เอาโอ้โหผู้กองฟาวเนี่ย ห้าต่อแปดนะครับเอาเสือมาเอาผู้กองเปิด เอาว่าไงว่าไงผู้กองเอาผู้กองมงไปเรียบร้อย อุ้ย เอาเปิด เอายอดเรียบร้อย
ไปไหนก็ตาม
เฮ้ย ทายคนนี่ไปทายแต่หม่องเดียวไร โอ้ยทาย ไอ้ทายแต่หม่องเดียว
เอาละครับยังอยู่นะครับเอาผู้กองหม่งไม่ข้าม เอาเปิด เจ้าปอนยกเข้าไปกองมงไปเทพโยเรียบร้อย
ป๋าหยุดป๋าหยุด ไม่ใช่เพราะป๋านั้นไม่ถูก
เอาเสิร์ฟไป โดดเปิดหัวเอายกขึ้นมาเทพโยปักเขาให้เรียบร้อยดี ทักทายเพื่อนสมาชิกทั้งห้าสิบท่านนะครับ
นี่พี่ไก่พี่ไก่เนี่ย เนี่ยพี่ไก่กุ๊กไก่นี่ครับยอดเลยเนี่ย ถอนแพ้ด้วยเนี่ยเขาต่อยมวยนะเขาเป็นนักมวยด้วยเขาต่อยมวย ค่ายมวยเออเนี่ยพี่กุ๊กไก่ หาวันนี้ปิดตำนานเลย ปิดตำนานกุ๊กกิ่งแก้วจะไป
เอายก เอามงไป ข้างหลังมีพิตตี้สาวสวยด้วยนะครับ
ก็
เนี่ยพิตตี้สาวสวยนะครับวันนี้
มานี่ของสวนลำไย มาดูสวนลำไยอยู่นี่ อ้าวกินลองกันล่ะ ลอง นี่ไงมันต้อง
คู่นี้จริงอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับ คู่นี้ชิงอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับ ฝั่งละ สี่พัน นะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นมาเทพโยปาดว่าเรียบร้อย แปดต่อเก้านะครับเอา ปากเขาให้เรียบร้อย แปดต่อเก้าเทพโยเสิร์ฟมา กองเปิดเจ้าปอนยกเข้าไปกองกระทืบเขียวเรียบร้อย เก้าต่อแปด เทพโยเปิดหัวกิโลดยกเข้ามาเทพโยปากเขาให้โดนเกี่ยว
ตัวเขาก็ได้เนี่ยก็ได้ก็ได้เป็นตัวเขา ตัวเขาได้แบบ
ขออนุญาตเกี่ยวขออนุญาตเกี่ยว เฮ้ยดีมากขออนุญาตเกี่ยวดีมากดีมากพี่ซ้อมเอกมัยดีมากได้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  เดียวเอง วอนผ่านวอน ผ่านแล้ว
สิบต่อแปดเอาเสือไปพี่โรดเปิดหัว เอาแล้ว แต้มเดียวเกมนะครับเบ็ดถอยครั้งที่หนึ่งของผู้กองนาฏนะครับ สิบเอ็ดต่อแปด เอาเทียบโยกปักเขาให้ ออกโอ้โห ผู้กองนาฏกับเจ้าปอนพยัคฆ์คำรามเอาชนะเทพโยกับพี่โรดไปด้วยสกอร์สิบสองต่อแปดนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันมันมันอยู่ที่สนามกิ่งแก้วนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพรมเดชนาผู้สร้างนะครับข้าวหอมมะลิบังสุรินและ บี เอ็ม เจ Sport นะครับ ผู้ผลิตเสื้อพิมพ์ลายตะกร้อสวยของเจ้าบอลเซปักนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับมันแน่นอนครับ สวัสดีครับ